ตอนนี้ไงกระแสเรื่องของการ dedollarization เกิดขึ้นมากมาย แล้วก็ตอนนี้ท่ามกลางกระแสที่หนักหน่วงกันเรื่อยๆนะสำหรับจีนกับอเมริกานะครับผมพาไปดูประวัติศาสตร์ย้อนหลังนิดนึงนะ 2018 เนี่ยหัวเว่ยมียอดขายสมาร์ทโฟนที่แซง Apple หลังจากนั้น 2019 ครับหัวเว่ยถูกแบนทันที Entity List นะแล้วก็ถูกสุดท้าย Google ก็ไม่ใช้ Google ต่อมาครับฝุ่นยังไม่ทันหายตลบเลยนะปี 2020 ครับ TikTok ครับมียอดดาวน์โหลดกว่า 2 billion นะฮะแล้วก็แซง Facebook แซงไอตัว Instagram ปี 2020 ครับสหรัฐก็เริ่มกระบวนการแบน TikTok ตามมาติดๆนะแล้วก็กำลังจะนำพาสู่การแบนแบบจริงจังณตอนนี้แล้วนะฮะปี 2023 ฮะคือปีที่แล้วเอง BYD เนี่ยมียอดขายที่แซง Tesla แล้วก็ 2024 ครับ ตอนนี้ US ก็ขึ้นภาษีกำแพงภาษีรถ EV จากจีนเนี่ย 25-100% เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปี 2022 ครับ แพลตฟอร์มที่ชื่อ Shein นะฮะ เป็นแพลตฟอร์มที่ขายของเกี่ยวกับ retailช้อปปิ้งเป็นแอปช้อปปิ้งจากจีนนั่นแหละในดาวน์โหลด คนอเมริกันใช้บ่อยเพราะว่าของมันถูกนะฮะ ปรากฏว่าตอนนี้ 2024 เนี่ย US กำลังจะแบนแอปที่ชื่อว่า Shein อีกแล้ว ก็เหตุการณ์นี้สรุปมาเนี่ย 1 2 3 4 4 เหตุการณ์เนี่ยสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยว่าโลกเนี่ยกำลังจะถูก decouple นะฮะแล้วก็แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายขึ้นจริง ๆ แล้วนะครับ จีนก็จะต้องอยู่ฝั่งจีน อเมริกาก็อยู่ฝั่งอเมริกา แล้วก็กำลังจะสู้รบกันครั้งยิ่งใหญ่ในมุมของสงครามการค้า ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆสำหรับผมเนี่ยมันคือสงครามการค้าแล้วนะพอมันเป็นสงครามการค้าเนี่ยทองคำฮะสินทรัพย์อย่างทองคำเนี่ยมันก็มีสิทธิ์จะไปต่อได้นะครับยิ่งเล่น aggressive กันเท่าไหร่นะโจมตีกันหนักมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็มีความเป็นห่วงกันมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้ไปต่อยาวๆได้เลยหรือเปล่านะน่าสนใจ